สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้วันที่ 9 กันยายน 2567 ครับ ขอทำหน้าที่ สื่อมวลชนชั่วคราวนะครับ เพื่อรายงานสถานการณ์น้ำนะครับ หลายคนเป็นห่วงเป็นใยว่า ดูข่าวนะครับ ในภาพกว้างก็จะมีข่าวอำเภอผักไห่นะครับ อยู่ในหมุดหมายของ สถานการณ์ที่น่าเป็นห่วงในเรื่องของสายน้ำครับ แต่วันนี้นะครับผมอยู่ที่ตลาดร้อยปีราชโดครับ ซึ่ง หน้าตลาดราชโดนั้นนะครับเป็น ลำคลองนะครับที่เป็นสาขาจากแม่น้ำน้อยครับ วันนี้นะครับเดี๋ยวจะถ่ายให้ผมนะครับ สภาพน้ำก็ยังอยู่ในสถานการณ์ที่ เรียกว่า ยังอยู่ในระดับที่ปกตินะครับ แล้วก็ยังรับได้อีกสบายๆครับ ซึ่ง ชุมชนของเรานั้นก็คุ้นเคยอยู่แล้วครับกับ เรียกว่าเป็น ฤดูกาลนะครับ ซึ่งเราเรียกกันว่าหน้าน้ำหลากครับ นี่คือบรรยากาศหน้าตลาดร้อยปีราชโดครับ ในช่วงประมาณบ่าย4 โมงกว่าๆของวันนี้ครับนะครับ ก็เป็นบรรยากาศที่ นำมาสู่ทุกท่านนะครับที่ สนใจนะครับในเรื่องของข่าวสถานการณ์ระดับน้ำที่เพิ่มสูงขึ้นในแม่น้ำน้อยอำเภอผักไห่ครับ นะครับผม